ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการครัวคุณต๋อยครับ ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ อย่าลืมนะแอปพลิเคชันครัวคุณต๋อยโหลดได้แล้ววันนี้เลยนะครับ
ครับผม
ใช่แล้วครับใครที่ชมรายการไม่ทันหรืออยากจะชมซ้ำก็สามารถเข้ามาชมย้อนหลังกันได้จะได้รู้ถึงสูตรอาหารแบบถูกต้องไม่คลาดเคลื่อน
เวลาโหลดนะครับเข้าไปใน App Store ก็ได้นะครับหรือจะเข้าไปใน Play Store ก็ได้นะครับพิมพ์คำว่าครัวคุณต๋อยนะครับ
ครับ
ขึ้นมาปุ๊บกดติดตั้งเข้าไปเลยครับทีนี้พอเราเข้าไปข้างในปุ๊บไม่กินถือว่าผิดโอ้โหบอกหมดเลย
ฟรี จ้า
ทั่วประเทศ
ครับจิ้มเข้าไปทั่วประเทศเลย
ถูกต้อง
จะพาไปเลยครับจากแอปพลิเคชันนี้
นอกจากไม่กินถือผิดแล้วยังมีอร่อยแถวนี้
ครับผม
มันหมายความว่า
อ๋อเหรอ
คุณไปจังหวัดพิษณุโลกไปเที่ยวไปไหว้หลวงพ่อพระพุทธชินราชนะครับผมกินอะไรดีอร่อย
คุณจะอยู่ตรงไหน ใช่
กด
กดเลยไม่กิน
ตกลงคุณจะไปไหว้หลวงพ่อหรือคุณจะไปกินเนี่ย
ไปไหว้ก่อนไง
ไหว้ก่อน
พาครอบครัวไปไหว้พระพุทธชินราช
อ๋อ อ๋อ
หลังจากนั้นเราก็หิวไง
กินอะไรดี
เฮ้ยแถวนี้อะไรอร่อย
กด
จ้า
กดไปเลยอร่อยแถวนี้ขึ้นมาหมดทุกร้านจะเป็นก๋วยเตี๋ยวจะเป็นราดหน้าจะเป็นอะไรได้หมด
ที่เป็นครัวคุณต๋อยถูกต้องก็จะมีและท่านไม่เสียอะไรเลยแอปพลิเคชันนี้ฟรีนะฮะ
ถูกต้องที่อยู่ในครัวคุณต๋อย ฟรี
ครับ
ฟรีทุกทางนะคือหมายความว่าบางคนถามมาว่าเมื่อวานผมบอกไปบอกว่าเอ้ย แอปพลิเคชันนี้เราไม่ได้เก็บตังค์เขา
ครับ
ไม่ได้เก็บจริงๆนะร้านค้าเขาไม่ได้เสียตังค์เลยก็มีแย้งมาอีกว่าอ๋องั้นสงสัยว่าเวลาคนไปกินแล้วเราจะได้เปอร์เซ็นต์
อ๋อ
นะฮะอย่างนี้สมมติ
โหคิดขนาดนั้นเลยเหรอ
เราจะไปได้ตอนไหนเราจะไปรู้ได้ไงใครจะไปกินเมื่อไหร่ฮะ ไม่ได้นะฮะเราจะไปรู้ได้ไงว่าใครกดแอปพลิเคชันแล้วเข้าไปแล้วไม่ได้อะไรเลยครับเราทำเพื่อท่านผู้ชมล้วนๆทำทีวีมาเนี่ยจนถึงตรงนี้ไทยทีวีช่อง3รายการครัวคุณต๋อยคิดว่าทำอะไรก็ได้ให้มันเป็นประโยชน์สูงสุดกับท่านผู้ชม
ครับผม
ครับ
ถามว่าเราทำรายการอาหารดีขนาดนี้ดังขนาดนี้แล้วเราไม่เอาไปเผยแพร่ได้ไงก็เลยทำอันนี้ขึ้นมาครับผม
ใช่
ไม่ต้องเสียเงิน
คือเรื่อง
ใช่
โหลดซะ
เรื่องเนี่ยเราทนกระแสเรียกร้องของแฟนรายการไม่ไหวเพราะว่า
ไม่ ได้ คนนี่เรียกร้องกันมาทั่วโลกเลย
ใจ เขาบอกว่าบางครั้งบางทีเนี่ยเขาไม่ได้ดูรายการ
อ๋อ
อ้าวเราก็เลยตอบสนองก็คือมีการดูย้อนหลัง
ย้อนหลังจะได้ไม่พลาด
บางทีจดสูตรจดอะไรไม่ได้เฮ้ยมาเที่ยวจังหวัดนี้เนี่ยไม่กินถือว่าผิด
อืม อืม ลืม
อยู่ตรงไหนบ้าง
อยู่ตรงไหนก็เข้าไปได้
เข้าไปได้
หรือมาที่นี่เฮ้ยแถวนี้อะไรอร่อย
ก็กดเลย
ก็กดเลยคือ
กดเข้าไปได้
เราตอบสนองเหมือนตอบโจทย์กับแฟนๆรายการเรา
ถูกต้อง
เราที่สำคัญคือฟรีเพราะเราลงทุนกัน8
ครับ
ล้านเรียบร้อยแล้ว
อันนี้เรา หลังจากลงทุนไป8 ล้านเราก็ให้พี่ณวัฒน์เป็นคนที่ทดสอบนะครับพอตัวหนังสือใหญ่ปั๊บพี่ณวัฒน์สามารถเอ้ยโอเค
โอเคเลย
อ่านเห็นเพราะคุณณวัฒน์อ่ะแกไม่ชอบหนังสือตัวเล็กๆ
อ่านเห็น ใช่ครับผม
ใช่ เป็นคนสายตายาว สายตายาวอยู่นี่เนี่ยเห็นเชียงใหม่นะ
ขอโทษขอโทษ
ไปเดี๋ยวก่อน
อ่านปัญหาชาวบ้านปัญหาพี่เก็บไว้
เฮ้ย เงียบๆยุงมันทะเลาะกันอยู่ตรงนู้นโอ้โห
ให้แต่อุ้ยแต่ยาวเลยยาวละเอียดเลย
เห็นเลย เห็นหน้าจดหมาย
สวัสดีค่ะครัวคุณต๋อย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ดิฉันชื่อป้าแมนค่ะ
ครับ
ป้าแมนเจ้าของร้านข้าวแกงปากหวาน
อ๋อ
ข้าวแกงของป้าเนี่ยอร่อยสะอาดถูกสุขลักษณะนะคะ
จ้ะ
ป้าได้สูตรเด็ดหลายอย่างจากครัวคุณต๋อยด้วยค่ะขอบพระคุณมาก
ขอบคุณครับ
ป้าขายข้าวแกงมา30 กว่าปี
ครับ
เจอแต่ลูกค้าอารมณ์ดีจ้ะก็มีอีกหนึ่งท่านคือเจ๊หมอนลูกค้าเจ้าเก่าเข้าร้าน
อืม
เขาก็เลยบอกว่าวันนี้กินอะไรดีจ้าเจ๊หมอนป้าก็ถามเจ๊หมอนก็บอกว่าเอาแกง1
อืม
2 3ถ้วยหนึ่ง
เฮ้ย
ป้าก็เลยบอกว่าเอ้ยแกงอะไร1
อะไรอ่ะ
2 3เจ๊หมอนก็แกงเรียงไงจ๊ะ
อ๋อ แกงเรียง1 2 3
อ๋อเดี๋ยวแล้วก็ที่สำคัญเอาขอยำอันนี้ด้วยยำจักรยานมอไซค์แล้วก็ปิกอัพ
เฮ้ย
เดี๋ยวนะยำจักรยานมอไซค์ปิกอัพ
ไม่มีครับ
อ๋อ
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
ยำสามรส
อ๋อ เป็นไรต่อว่ามามีไหม
เจ๊หมอก็บอกอ๋อยำสามรสฮาตึมไหมล่ะ นี่ป้าขายข้าวแกงแต่ทำไมป้าเอาแกงมาราดข้าวล่ะ ป้าเลยบอกว่าโอ้ถ้าอย่างนั้นไม่ราดข้าวราดหน้าเธอดีไหมจ๊ะ
กว่าที่สุด ถ้าห้าขนาดนี้ไปจังหวัด
เขาจะไปจังหวัดสุพรรณบุรี
โอ้
ไปสุพรรณบุรีไม่ไปร้านนี้ถือว่า
ผิด ร้านต้มเลือดหมูจ๊อดจังหวัดสุพรรณบุรีตั้งต้นที่หอนาฬิกาบรรหารแจ่มใสจากนั้นเลี้ยวขวาเข้าถนนมาลัยแมนตรงไปประมาณ700 เมตรแล้วกลับรถพอผ่านธนาคารกสิกรไทยก็จะเห็นร้านอยู่ด้านซ้ายมือ มาจังหวัดสุพรรณบุรีไม่กินต้มเลือดหมูที่ต้มเลือดหมูจ๊อดถือว่าผิด ร้านนี้เปิดมาแล้ว20 ปีตั้งแต่ปีพ.ศ. 2539 เมื่อก่อนนะครับขายอาหารตามสั่งอยู่ที่ป่าโมกแต่เจอวิกฤตน้ำท่วมบ่อยๆก็เลยย้ายมาอยู่ที่นี่ มาจังหวัดสุพรรณบุรีไม่กินต้มเลือดหมูที่ต้มเลือดหมูจ๊อดถือว่าผิด วิธีทำใส่ใบตำลึงลงในชามจากนั้นใส่น้ำซุปร้อนๆลวกเลือดตามลงไป ต่อด้วยเครื่องใน ปิดท้ายด้วยหมูบด แล้วเติมน้ำซุปเพิ่มอีกนิดโรยหน้าด้วยขึ้นช่ายกระเทียมเจียวเสิร์ฟพร้อมข้าวสวยร้อนๆรับรองว่าสุดยอด เคล็ดลับ น้ำซุปนะครับจะใช้กระดูกคาตั้งเนี่ยต้มเคี่ยวจนได้ที่ในแต่ละวันเนี่ยจะต้มเยอะมากเพื่อให้ได้รสชาติที่หอมหวานกลมกล่อมตามสูตรเครื่องในจะลวกใหม่ๆสดๆชามต่อชาม ต้มเลือดหมูของที่ร้านถึงจะได้ความอร่อยที่แตกต่าง ต้มเลือดหมูจะมีอยู่3ไซส์ครับธรรมดา35 บาทพิเศษ45 บาทและจัมโบ้65 บาท ร้านต้มเลือดหมูจ๊อดจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับเปิด6 โมงเช้าถึง10 โมงเช้าเท่านั้น4 ชั่วโมงเช้าหมดอดกินแต่อยู่ในรายการเลยครับ
นี่เลยนะมาจากจังหวัดสุพรรณบุรีเลย ผมบอกให้นะเวลาไปสุพรรณถ้าเกิดว่าท่านไปต้องไปเช้าเช้า
ต้องอร่อยต้องอร่อย ถูกต้องไหมเช้า
ไปเช้าเช้าแล้วก็ไปกินต้มเลือดหมูกัน
เช้าแล้วก็
จอด
โอ
เพราะหมูจะต้องใส่พริก
อ๋อ้
นี่
ก่อน
คุณใส่พริกด้วยเหรอ
จะบอกให้เลยนะ
เดี๋ยวคุณลอง
ต้มเลือดหมูจอดโอ้จอดมันยอดมาก
มันยอดมากมันยอดมาก
น้ำซุปเขาก่อนครับ
มันยอดมาก
นี่ครับ
ใส่นี่กระเทียม
โอ้โห
อันนี้อะไรน้ำปลา
น้ำซีอิ๊ว
โอ้จอดยอดจริง
น้ำซีอิ๊วเหรอพอแล้ว
นี่นี่
พี่วัดนี่นะถ้าต้มเลือดหมูขาดไม่ได้นะ
น้ำส้ม
น้ำส้มนี่พี่
นี่นี่
น้ำส้มก็ไม่ใช่น้ำส้ม
น้ำส้มนะพี่วัดกินน้ำส้มครับผม
น้ำส้มต้องเยอะ
ใส่ข้าวนะ เด็ดสุดๆใส่ข้าวลงไปอย่างที่เขาบอกอ่ะ
เอาข้าวใส่เข้าไปเลย
มันไม่มีอะไรอร่อยอย่างนี้เลยครับ
ครับ นี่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  ลำตึงลำตึง
ตำลึง
เฮ้ย
บ้านแล้ว
เฮ้ย
เนี่ย
ไม่น่าเชื่อเลย
อะไรครับ
นี่
อะไรครับ
อะไรฮะอะไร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 
ตับตับ
อะไรครับ
ตับอ๋อ
ตับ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 นี่นี่
ไหนฮะ
นี่
โอ้ตา
นี่
ใช่เนี่ยตับ
เฮ้ยไม่น่าเชื่อเลย
อะไร
หมูสับ
โอ้โห
พอเถอะแหม
เล่นทำไมเล่นทำไมอย่าลืมนะครับ
อย่าพลาดเด็ดขาด4 ชั่วโมงทอง6 โมงถึง10 โมงเท่านั้น
มีแค่นี้
เขาขายดีจริงๆนะท่านผู้ชมร้านเนี้ถ้าท่านไม่ไปตอนเช้าถือว่าผิดจริงๆนะแล้วถ้าเกิดไปสุพรรณบุรีเข้าไปนั่งกินก่อนยังไงก็อร่อยยังไงก็มีความสุขพักตัวนี้สักครู่พบสิ่งน่าสนใจก่อนเดี๋ยวพบกับช่วงต่อไปของรายการสักครู่เดียวครับ
ครับผม
ทอดมันสอดไส้ปลาหมึกผัดชาครับ อร่อยมาก
หอมเป็นกลิ่นแบบผัดฉ่าเคลือบอยู่ตรงทอดมันเนี่ย
ให้คุณดูก็ผัดชาเลย คุณก็ผัดชาได้อร่อยจริงๆฮะ
ปลาฉลาดจะไม่มีจุด
เพราะอะไร
เพราะว่ามันไม่ใช่ปลากายฮะ
อ๋อ
เช็ดมือแล้วไปยืน
ครัวคุณต๋อย
ติดตามเรานะครับหลังออกอากาศเสร็จเรียบร้อยนะครับผู้ชมครับทาง BornTvOfficial นะครับกด subscribe ตรงนี้เลยนะครับโอ้โหพูดภาษาอังกฤษเพราะเลย subscribe นะครับผม Yes born
อย่าลืมนะครับ BornTvOfficial กด Subscribe แล้วคุณจะเข้าถึงเราทุกเวลาที่คุณต้องการเรานะฮะมาแล้วกดเลย
BornTvOfficial นะครับผมกด subscribe ตรงนี้เลยกดสิครับกดยังกดดีมาก
ที่สำคัญที่สุดเลยจริงๆนะครับเชื่อผมว่าผมทำคนเดียวก็ได้รายการคนเดียวก็พอแล้วคนเดียวสั้นๆแต่โอ้
Subscribe ครับ BornTvOfficial ครับ
โอ้
ตรงนี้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 
ตรงนี้ตรงนี้ คนเดียวสั้นๆ โอ้
น้ำชาไหมฮะ